Face of SEA Games บิ๊กเป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ครับ ก็ดีใจ เอ้ย อ๋อ งานนั้นไม่ได้สัมภาษณ์
เอองานนั้นไม่ได้
อ่าก็มาทำงาน
มาทบ
มางาน
นี้
ตรงนี้
นี้ไง
เออ
รออยู่
อ๋อ โอเค ก็ดีใจครับ ก็ซีเกมเป็นกีฬาที่ผมดูมาตั้งแต่เด็กเนาะ
อืม
เราก็เห็นมาตลอดว่าแบบมีซีเกมตั้งแต่ เป็นรุ่นพี่ผมเป็นนักกีฬาจนถึงบางทีก็เป็นเพื่อนๆผมเป็นนักกีฬา แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นรุ่นน้องๆแล้วเป็นนักกีฬาอะไรเงี้ย เราก็เชียร์มาตลอด ก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าจะได้เป็นหนึ่งในตัวแทนของซีเกมประเทศไทย ในปีที่จัดที่ประเทศไทยด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็ภูมิใจครับ
เรามีหน้าที่ยัง
เราจะมีหน้าที่อะไร
ทำ
ไงบ้าง
บ้าง
อะไรบ้างอ่ะ
เรามีหน้าที่เป็น มาสคอต
เอามาสคอตเลยเหรอ
อ๋อประชาสัมพันธ์
โอ้โห
ประชาสัมพันธ์
อ่
เออ
แล้วก็วิ่งคบเพลิง
า เอ
เอาเขาเพิ่มด้วย
อ ต้องวิ่งเองด้วย
นี่พูดถึงไม่ได้
อันนี้ผม spoil ปะ
ไม่ spoil
ไม่รู้แล้วแต่เธอ
แล้วเออ
โดนปรับป่ะอย่างนี้
เขาบอกพี่กันยัง
โดนปรับยัง
ยัง
อย่างเธอบอกแล้ว
อ่ะเรียบร้อย
ไม่ที่ อะไรที่เขาเลือกเราดีกว่า
เออ
อะไรที่เขาเลือกเรา
สาเหตุ
สาเหตุที่ทำไมเขาเลือกเรา
น่าจะเป็นการเล่นกีฬามั้งครับ
อ่า
ใช่ แล้วก็ด้วยวัยที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือนิดนึง
อ่า
ครับผม
หน้าตามีผลไหม
หน้าตาอาจจะมีผลเพราะว่า ก็หน้าตาพอใช้ได้
อ่
รออยู่
แต่
า
ที่แน่ๆชื่อเสียงมีผลแน่
ชื่อเสียงก็มีผล
<laughs>
<laughs> ครับผม
เออ
แล้วก็แฟนๆ ทุกคนที่คอยเชียร์ support ก็มีผล เพราะว่ามันจะได้ส่งเสียง ไปให้ดังว่าแบบซีเกมที่จัดที่ประเทศเรามีความสนใจจากทุก generation ทั้ง generation ผมแล้วก็ generation แฟนๆ แล้วก็หลายๆ generation ด้วยอะไรเงี้ยครับ
เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
อย่างพอเขาเลือกมาว่าเขาให้เราเตรียมตัวยังไงบ้าง
เขาให้เราเตรียมตัวยังไงบ้างเหรอครับ ก็เตรียมตัวอ่านสคริปต์ก่อนครับ
จำจำ
อย่างแรก
ทำไมเราต้องจำไม่ได้
เหรอจำ keyword เหรอ
จำสคริปต์ใช่ แล้วก็จำคิวเมื่อเช้าให้ได้ก่อน
อ่
อ่า
เพราะว่าเมื่อเช้าเดินมั่ว
า
<laughs> เดินเข้างานปุ๊บออกจากเวทีไปหลังเวทีเลย
เออ
ครับ
คือเหลือเวลามันบีบเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมัน
เมื่อเช้าเหรอครับ
หมายถึงว่าเวลา
ไม่ใช่ไม่ใช่
แป๊บนึงเราไปที่สนามเลย
ไม่กี่วันจะถึงวันจัดเออ
เราไม่ไปเมื่อเช้าแล้วเราไปที่สนาม
เราจะเข้าไปงานแล้ว
อ๋อ
เราจะ
เราจะไปเข้า
ต้องไปสนาม
เลยว่า
งานแล้ว
เลยเหรอ
เออ
ภารกิจของ
งานเมื่อเช้าไว้ก่อนจบแล้ว
แอมบาสของเรา
ก็ประชาสัมพันธ์แหละครับ
อ่า
ก็เป็นหนึ่งใน7คนที่ไปช่วยประชาสัมพันธ์ให้ซีเกม
เออ
ไปไกลนอกเหนือจากอาเซียน ก็คือประชาสัมพันธ์ในอาเซียนด้วย
อืม
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปทั่วโลกด้วย เพราะว่าด้วยความที่ ซีเกม co กับสมาคมซีรีส์วายถูกไหมครับ
อ่า
ซึ่งแฟนคลับซีรีส์วายก็ไม่ได้มีแค่ใน Southeast Asia เขาก็จะมีทางยุโรปด้วยทางลาตินอเมริกาด้วยอะไรเงี้ยครับ คนทั่วโลกก็จะได้เห็นซีเกมของประเทศเรา
เราก็ต้อง
อย่างเรื่องแบบการถือคบเพลิงอย่างเงี้ยมันแบบเป็นภาพตั้งแต่เด็กๆเราเห็นไงอย่างเราแบบเรา
ครับผม
มีภาพตัวเองในตอน
ตื่นเต้นมั้ย
วิ่งคบเพลิงวะ
กำลังคิดอยู่ว่าจะต้องวิ่งคนแรกหรือคนสุดท้ายครับ
อ่า
อ่า เราต้องฟิตเราต้องเตรียมยังไงถ้าก็ต้องวิ่งประเพลิง
แต่ ก็ ต้องเตรียมวิ่ง
เราต้องฟิตยังไง
ที่จริงๆมันต้องเตรียมท่ามาอยู่ไว้ไงเพราะว่าวิ่งไงให้ดูหล่อ
เออมันแบบ
<laughs> ก็คิดท่าอยู่ครับ ใช่ แต่ว่าก็พยายามจะทำยังไงให้มันไม่เบียวอะไรเงี้ย
อืม
ก็อยากให้เท่แบบเท่จริงๆ
อ่า
ไม่ใช่เท่แล้วคนเอาไปล้อกันว่าแบบเบียว
อ่า
แต่จริงๆเราทำได้ใช่ไหมถ้าเราต้องเท่
เออ
วิ่งแบบภาพจำ
คือในใจผมอะผมคิดว่าผมเท่แต่ว่าในภาพที่มันออกมาผมไม่แน่ใจ
อ่า
เออ
ครับ
คือมีภาพในหัวแล้ว ตอนนี้
มีแล้วมีแล้วผมจำเป็ดตัวหนึ่งได้ตอนเมื่อก่อนที่มันเป็น
อ่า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 
มาสคอตซีเกมมันจะมีเป็ดอยู่ตัวหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า
เออ
อ่า
ท่านั้นเลย
จำแม่นเลย
เขาอาจจะให้เราใส่บัตรคอนแล้วก็วิ่ง
ไม่ได้
งั้นจะเอาผมมาทำไม
แต่สุขภาพร่างกายเราโอเคเนอะเพราะว่าหลังจากก่อนหน้านี้ที่เจ็บเอวเจ็บอะไรเนี่ยหมด
เฮ้ยโอเคโอเค โอเคโอเคครับแข็งแรงดีครับก็
เออ คือตอนนี้เป็นไงบ้างแล้วจากการล่าสุดที่ไปหาหมอ
ทุกวันอ๋อล่าสุดคือคอเคสครับ
อ่า
ใช่น่าจะตีกอล์ฟหนักไปหน่อย
เออ
ใช่แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรก็แค่เมื่อยๆอะไรเงี้ยครับก็แค่ไปแบบ
อืม
ถ้าว่างๆก็ไปกายภาพให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ย
ไม่ได้รุนแรงไม่ได้
ไม่ได้รุนแรงครับ
จริงๆเราชอบกีฬาอะไรถ้าพูดถึงใน part ของกีฬา
ถ้าตอนนี้ก็ต้องกอล์ฟแหละครับแต่ว่าฟุตบอลก็ชอบมาตลอดอะไรเงี้ยคือฟุตบอลน่ะยังไงต้องดูฟุตบอลไทยอยู่แล้วแต่ว่ากอล์ฟก็เป็นกีฬาที่เพิ่งเพิ่มมาในปีนี้ที่แบบเราอินมากอะไรเงี้ย
อืม อืมทำไมอยู่ๆถึงไปอินกับการเล่นกอล์ฟอะ
เพราะว่ามันยากครับ แล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่เวลาทำอะไรแล้วทำไม่ได้สักทีอ่ะเราจะรู้สึกแค้นมันแล้วเราก็รู้สึกว่าเราต้องทำมันให้ดีให้ได้อะไรเงี้ยครับแล้วมันก็ไม่ดีสักที
ต้อง เอาชนะให้ได้ เออ
มันเลยเป็นความรู้สึกเหมือนติดว่า เมื่อไหร่มันจะดีเมื่อไหร่มันจะดีก็เลยแบบเหมือนติดกับมันแล้วก็แบบศึกษากับมันเยอะอะไรเงี้ย
วิธีการในการที่จะ up skill ตัวเองให้มันแบบขึ้นมาเป็นระดับโปรได้
ก็ต้องซ้อมก็ต้องเรียนก็ต้องดูเยอะๆอะไรเงี้ยครับอืม
แก๊ง
ตอนนี้ทุ่มกับมันไปเยอะเวลาทุ่มกับมันไปเยอะขนาดไหนกับการเล่นกอล์ฟสำหรับเจ
ก็ทุ่มเวลาเช้าจากปกติอาจจะเป็นคนตื่นประมาณสัก11 10 โมงถ้าไม่มีงานเดี๋ยวนี้ก็ถ้าวันรุ่งขึ้นว่างเงี้ยก็จะตื่นแบบ ตี 5 6 โมงไปตีกอล์ฟใช่ครับหรือบางวันถ้าแบบมีงานตอนบ่ายโมงเงี้ยก็ไปตีกอล์ฟก่อนได้แล้วค่อยมาทำงาน
อ่า
เรามีแก๊งกวนๆมาตอนนี้แบบว่าคนในวงการเริ่มแบบตั้งกวนตีกอล์ฟกันเยอะมาก
มีครับก็จะมีคุณรีซอร์
อ่า
รีซอร์จะไปด้วยกันบ่อยแล้วก็มีหลายคนครับแบงค์ทิติเจเลอร์
อ่า
อุ้ยดาราเริ่มหันมาตีกอล์ฟเยอะครับ
เออใช่ใช่ป่ะตอนหลังเจเลอร์เขาบอกว่าเขาเริ่มแบบว่าจริงจังงานนี้มาก
ใช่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 เจเลอร์เขาเริ่มจริงจังแต่ไม่รู้ว่าทำไมเขายังขาวอยู่
แบงค์แบงค์
อ่า
เออ
แล้วเรามีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองไม่ให้ขาวได้แบบนี้
ก็ ต้องถามเจเลอร์อันนี้ เพราะว่าผมก็ค่อนข้างคล้ำขึ้น
เออแต่แบงค์มัน
เออ
prop เยอะนะเวลาไปตีเรา prop การตีของเขาแบบเยอะนะเออเรา
อ๋อเอ้ยผมก็เยอะ
เออ
ใช่คือเราต้องป้องกันให้ดีเพราะว่าแดดมันอันตรายจริงๆ
หนักไหม
อืม
ใช่ครับ
เออ
อ่ะขออีกหนึ่งเรื่องที่โดนแซวล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยหมวกคิตตี้น่าคิดมาก
เรื่องอะไรครับ
<laughs> หมวกคิตตี้น่าคิดมากทุกคนรอว่า
ให้หัวเราะหัวเราะแบบนี้หัวเราะแบบนี้
คุณจะแก้สถานการณ์นี้ยังไง
เออ ไม่มีอะไรแก้ตัวเลยครับ
<laughs> มันยังไงจังหวะนั้น
คือ คือมันเริ่มจากการที่เขาแฟนคลับเอา prop มาให้ตอน fansign
อ่า
แล้วก็เราก็ไม่ได้เห็นมันแบบกางออกมาแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อ่า
ผมก็เลยแบบทำหน้างงกับการพลิกดูมันก่อนว่าไอ้นี่คืออะไรวะ แล้วก็แค่แบบบอกให้ใส่ ในหัวผมตอนนั้นคือ หน้าตอนนั้นนะหน้าที่เป็นมีมเลยนะ
อ่า
คือแบบเฮ้ยถ้าใส่อ่ะ ผมเราพังแน่เลยว่ะ
เออ
แล้วก็ตอนที่ใส่อยู่อ่ะหน้านั้นอะคือ ผมพังเปล่าวะ หน้านี้เลย
อ่า แล้วพอใส่ไปแล้วภาพมันออกไปเราไปตาม feedback ไหมที่เขาแซวมา
พี่สะใภ้ผม repost เมื่อเช้านี้
หนึ่งโพสต์ที่เธอแชร์ไปถูกไหม
ใช่คือพี่สะใภ้ผมเป็นคนลงเขาบอกว่าขอลงได้ไหมโกรธไหมผมบอกไม่โกรธหรอกเพราะว่าแถวนี้ลงกันเต็มเลย
เพราะอะไรเพราะหลายคนรอลุ้นไงเพราะปกติแล้วเธอไม่เคยตายไงเธอไม่เคยตายใหม่
ผมก็ไม่ได้ตาย
เออ
แต่ว่าเขาอะหลังๆกลายเป็นผมเป็นตัวโดนยังไงก็ไม่รู้
อ๋อ
ใช่ครับคือมัน คือผมก็ตั้งใจแกล้งเขาแหละแบบ พยายามทำหน้าให้แบบเราดูเราไม่อยากใส่อะ
อ่า
แต่เขาก็ยังให้ใส่อยู่ดี
อ่าก็เลยเป็นหน้าคิดหมวกคิตตี้
อ่า
ใช่คือถ้าเป็นคนอื่นใส่แล้วทำหน้าอย่างนั้นน่ะเขาอาจจะแบบสงสารกันครั้งหน้าไม่เอามา
น่าคิดมาก
อ่
อ่า
ผมว่ารอบหน้าน่าจะมีเยอะขึ้น
า เออ
และน่าจะมีหลายๆหมวกเข้ามา
อาจจะเปลี่ยนตัว
เออ
ให้ผมใส่ไปเรื่อยๆนั่นน่ะสิ
นี่เตรียมตัวเป็นตัวโดนเลยเหรอ
นั่นน่ะสิ
เออ
เออ
รู้สึก
แต่เราก็พร้อม
เรียกจริง
ไงบ้างว่า เวรกรรมมันตามทัน เพราะว่าก่อนหน้านี้เราแบบว่าใครมาเราก็แบบว่าช็อตเขากลับไปแต่ตอนเนี้ยเขาตั้งหลักได้แล้วเขาเอาคืนเรา
เออ
นี่ผมพยายามช็อตอยู่นะ
เออ
อ่า
คือการที่แบบทำหน้าไม่พอใจนี่คือการช็อตของเรานะ
เออชด
แต่เราก็รู้สึกว่าสะใจว่าหน้าอย่างเงี้ยได้
แต่เขาเอาไปล้อเลียน
เออ
เออ
มีครั้งหน้าอยากจะเตือนเขาไหมว่าถ้าทำอะไร
ก็งง ครั้งหน้าอยากเตือนไหมอะครับ
เออ
เออ
ขออะไรเท่ๆหน่อยได้ไหม
อ่า
นี่ก็เท่จะตายอยู่แล้ว
คือ เท่ได้คนนี้อีก
นี่
คือบางทีแบบเราแบบเรา keep look เท่ไง
เออ
แล้วเราเขาแบบมาทำให้เราน่ารักอะไรเงี้ยบางทีเราก็แบบทำตัวน่ารักไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ย
เอ
เออ
ใช่
อขายหล่อ
เราขายเราสายรออยู่แล้ว
แต่เรียกว่าเราก็พร้อม service แฟนๆใช่ป่ะ
ได้ผมไม่ได้ซีเรียสครับคือจะให้ใส่หมวกอะไรก็ได้
เอ
ใช่ไม่แต่บางอย่างก็ไม่ได้
อ
แต่ตอนหลังถ้ามันเพิ่มเลเวลไปเรื่อยๆเจจะทำไงจากหมวกก็จะกลายเป็นอย่างอื่นอีกอะไรเงี้ย
บาง ก็ถ้าถึงอันไหนที่มันแบบ เอออันนี้มันได้เหรอวะอะไรเงี้ยก็คงบอกแหละแต่ว่าถ้าเกิดแฟนๆเขาอยากให้ใส่อะไรที่มันเขามองว่ามันน่ารัก
เออ
ก็ได้ครับใช่เพราะว่ามันมีหลายๆอย่างที่เขาเรียกร้องเราแล้วเราไม่ทำก็เยอะ
อย่างเช่นอะไร
อย่างเช่นแบบ ให้แบบทำท่านู้นทำท่านี้
หูแมว
หูแม่เอ้ยอันนั้นผมทำคนนั้น
ผมแม่ทำอยู่
อ่าอ่
ผมทำ
ธรรมด
า
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าแบบเรียกร้องแบบ
า
moment ต่างๆนานาผมไม่มีให้
ไม่
เออ
มัน
เพราะเราขาย
อึดอัดมากเพราะรู้สึกว่าแรกๆเราจะคูลๆหล่อๆเท่ๆ
เออ
อ่า
ออกแนวกวนๆแต่พอหลังๆเราเริ่มน่ารักกว่าไบเบิลแล้วมันแบบรู้สึกยังไงบ้าง
ก็จริงๆผมทำตัวปกตินะทำตัวเหมือนเดิมเลยเขาอะคิดกันไปเองว่าเราน่ารัก
อ่า
อืมแต่พอเราทำแล้วมันก็คือน่ารักเกินร้อยเรารู้สึกยังไง
เออ
คือจนผมเริ่มหันมาย้อนดูตัวเองแล้วว่าจริงๆเฮ้ยหรือเรา เออจริงวะ
ทำไมเราถึงมองว่าเราเออขนาดนั้น
เพราะว่าในบางทีเราก็รู้สึกว่าเรางงจริง
เอออันนี้คือ
เออ
ๆบางอย่างที่แฟนคลับพูดมาเรางงจริง
ไม่ทัน เราไม่ทันจริง
เราไม่ทันจริงคืออย่างบางทีมุกสมัยใหม่หรือว่าบางทีอะไรที่เป็นเทรนด์ใน
ๆไม่
TikTok หรือในอะไรก็ตาม เราไม่เคยเห็นจริงๆ
อ่า
ใช่แล้วก็เขาก็มาล้อกันว่าเอ้ยแกอะไม่เห็นอะไรเงี้ย ซึ่งก็จริง
เออเขาบอกว่าล้อเราแก่อย่างนี้
เออเจ๊
<laughs> เอาล้อกันหมดครับ
ไม่โกรธไม่โกรธ
เออ
ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธใช่ใช่
เพราะว่าอะไรเราแก่จริง
แล้วเห็น
ผมก็จะบอกไปว่าแก
แต่เหรอ
อายุเท่าพี่แล้วเท่ได้เท่าพี่แล้วกัน
เออ อ่ะมันจะเหมือนตอนที่พี่สนตอบ
ไม่เรารู้สึกไงว่าหลายคนมองว่าเราแบบเขาจะเป็นมัมหมี่เรามัมหมี่น้องปอ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นใช่ครับผมก็จะพูดเสมอว่าในวันที่แบบมีมัมหมี่เยอะๆเรียกผมว่าน้องปอน้องปออะไรเงี้ยผมอยากจะให้แม่จริงๆของผมยืนอยู่ตรงนี้มากเลย
อ่า
ทำไม
และให้เขาฟังว่าแบบ
เรียกเราบ้าง
ผมไม่ได้มีแม่คนเดียวแล้วนะ
ไม่ไงพอแม่เขารู้สึกว่าลูกเรามีมัมหมี่เกือบทั่ว โลกนี้รู้สึกไง
เขาก็น่าจะดีใจใช่เพราะว่าเขาก็น่าจะรู้สึกว่าเขาไม่ต้องเลี้ยงเราคนเดียว
เราเขินนะเวลาหลายคนบอกเขาอยากเป็นมัมหมี่แล้วทั้งที่เขาอายุ18อย่างเงี้ย
ไม่เขินครับเขา ก็มองมันเป็น กำลังใจชีวิตเขาแหละเป็นพลังชีวิตเขาให้เขาแบบมีอะไรเล่นถ้าเขาเอาสามารถเอารูปผมไปตัดต่อแล้วมันทำให้เขามีความสุขก็ เชิญไม่เป็นไร สนุกดี
โอเคขอบคุณครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
พี่เจตอินเทอร์